Momo Point คือระบบสะสมแต้มที่ทำให้คุณได้ทั้งความคุ้มค่าและสิทธิพิเศษ ยิ่งช็อปยิ่งสะสมแต้มได้มาก และสามารถนำแต้มมาแลกเป็นส่วนลดสุดพิเศษได้ทันที เปลี่ยนทุกการซื้อให้คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม ง่ายสุดๆ เพียงแค่ซื้อสินค้ากับ Agrimomo ครบ 10,000 บาทก็เริ่มสะสม Momo Point ได้ทันที แต้มจะถูกบันทึกใน Wallet ผ่าน LINE สะดวกรวดเร็วและใช้งานง่ายสุดๆ ซื้อกับเราคุ้มค่าทุกการใช้จ่าย ได้ทั้งราคาถูก ของแท้ 100% และแต้มสะสมสุดคุ้ม ซื้อครบทุก 10,000 บาท รับไปเลยทันที 1 แต้ม ซื้อสินค้าแบรนด์ Agrimomo รับแต้มคูณ 2 สะสมครบ 20 แต้ม รับคูปองส่วนลด 1,000 บาททันที ใช้ส่วนลดได้ในบิลถัดไป ช็อปขั้นต่ำเพียง 5,000 บาท ซื้อง่ายได้ทั้งส่วนลดและแต้ม เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 นี้แล้วนะ บัตรสะสมแต้มของคุณมีอายุ 1 ปี จากวันที่รับแต้มครั้งล่าสุด เราจะส่งแจ้งเตือนให้ล่วงหน้า 1 เดือน เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิประโยชน์ ช็อปปุ๊บ สะสมปั๊บ ใช้แต้มรับส่วนลดสุดคุ้ม อย่ารอช้า รีบมาช็อปกันเลย การเช็คแต้มว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ก็ง่ายมาก แค่คลิก Momo Point ใน Rich Menu ในไลน์ของ Agrimomo ก็สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้เรามีแต้มอยู่เท่าไหร่ และต้องสะสมอีกกี่แต้มเพื่อรับคูปองส่วนลด 1,000 บาท เพื่อนๆร้านเกษตรใช้บริการผู้ช่วยจัดซื้อของ Agrimomo ที่ช่วยหาของทั่วไทย เช็คราคาไม่บวกเพิ่ม ได้แล้ววันนี้แค่แอดแอปเขียว @agrimomo ไม่ถูกกว่าไม่ต้องซื้อไปช็อปกันเลย